สวัสดีครับ ผมดนัยรัฐ ธนบดีธรรมจารี ผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมองค์กรดิจิทัล ตัว Digital Transformation ตามที่เราได้ยินกันในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราไปเข้าใจว่าเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในองค์กร ไม่ว่าเป็น robotic เป็น เอ ไอ นะครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลย ในอดีตเนี่ยที่เราพูดถึงธุรกิจแม้ว่าจะเป็นเรื่องของ เอส เอ็ม อี Startup อะไรพวกนี้นะครับ เรามองว่าเออดิจิทัลมาทำให้เราโต สิบ เท่า ร้อยเท่า พันเท่า แล้วไปเป็นยูนิคอร์นแต่จริง ๆ แล้วในโลกของ Connected ตรงนี้โจทย์มันจะไม่เหมือนเดิม มันควรจะเป็นลักษณะของการขยายเครือข่าย สิบ เท่า ร้อยเท่า พันเท่า ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า คุณภาพดีทำได้รวดเร็ว แต่ในไม่ช้านะครับ ทุกท่านต้องเตรียมใจรอบริบทธุรกิจใหม่เลย ที่เร็วถูกดี รวมเป็นหนึ่งเดียว ยุคใหม่นะครับ จะใช้แบบวิธีการทำแบบยุคเดิมไม่ได้ อันนี้ผมพูดถึงการวางทิศทางเลย นั่นก็คือจะต้องมองในโลกของทุกคน connected ดังนั้นรูปแบบของการเอาชนะเป็นครั้งครั้งเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น มันจะเป็นการ co-create หรือว่าร่วมกันมากกว่า ธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยต้องเก่ง สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือแคร์เป็น แคร์สังคม แคร์สิ่งแวดล้อม แคร์ลูกค้า แคร์พนักงาน แคร์ตนเอง แคร์ก่อน พอแคร์เป็นเราจะรู้ว่าตรงไหนเนี่ยตื้นลึกหนาบาง เราจะเริ่มที่จะแฟร์เป็น ว่าตรงไหนจะต้องลงมาก ลงน้อย ลงเร็วช้าหนักเบา หลังจากนั้นจึงใช้ดิจิทัลเข้ามาช่วยในการแชร์ ไม่ว่าแชร์ information แชร์ data แชร์ process care first แล้วก็แฟร์หลังจากนั้นสุดท้ายจึงแชร์จับมือกันนะครับ โมเดลในอดีตที่ทั้ง fight ทั้ง force ทั้งแข่งทั้งขัน อันนี้จะไม่เป็นจริงละ เราต้องมีคุณค่าในสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งตัวเราต่อโลกนะครับ เลี้ยงดูตัวเองได้และเชื่อมกันไป มวลน้ำเหล่านี้นะครับ มันจะทำให้ธุรกิจยุคใหม่เกิดขึ้น เราไม่ทำโลกมันจะผลักให้เราทำคือโลกถัดไปธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยต้อง integrate หรือว่าต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเชื่อมโยงและควบรวมกับก็คือสิ่งแวดล้อม เพราะเรื่องของ climate change เนี่ยมันมาแน่นอนถูกไหมครับ และเราเนี่ยมามัวแต่แข่งกัน ปรากฏว่าศัตรูหรือปัญหาหรือว่ามหันตภัยที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเข้ามาเนี่ยเป็นร้อยเท่า สองร้อยเท่าเนี่ยไอ้เรื่องที่เราแข่งกัน สอง ธุรกิจ สามธุรกิจกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย เรียกว่าปรับ mindset จากแข่ง เป็นแบ่งแล้วก็ต้านภัยที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือว่าทำสิ่งที่เจริญกว่า ดังนั้นมันจะไม่ใช่เป็น business แบบเดิม เพราะองค์กรแบบเดิมเนี่ยสภาพองค์กรเป็นเหมือนกับคอนเทนเนอร์เรียกว่ากรอบของการอยู่ร่วมกันในกติกาอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะใช้รูปแบบของการแข่งเพื่ออยู่รอดเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นอย่างที่เรียนว่าเราจะต้องแบ่งเพื่ออยู่รอด มันเรียกว่า sharing economy หัวใจสำคัญในการเข้าสู่ยุคดิจิทัล หนึ่ง กำหนด flagship ที่เราทำถนัดและมีคุณค่า สอง มองหา partnership ที่นำพาสิ่งที่มีคุณค่าไปด้วยกัน และ สาม จึงลง digital shift โจทย์เก่าคือการแข่งขัน แต่โจทย์ใหม่คือการแบ่งปันร่วมสร้างสรรค์คุณค่าและเดินไปด้วยกันครับ